เราคลุกเครื่องเสร็จแล้ว เตรียมตัวไก่อบฟางพร้อมแล้วเนี่ย คลุกเครื่องสูตรพิเศษ ไก่อบสมุนไพร
กำลังจะปิ้ง
ต่อไปก็จุดไฟ
ทำไมจุดไม่เข้าน่ะ
ค่อยๆทำ
จุดไม่ขึ้น
จุดให้มันรอบเลยลูก ให้มันขึ้นพร้อมกันเลยนะ อีกสองจุด คนละสอง
เอารอบๆเลย รอบๆเลย พี่พูน
ไฟเข้าพร้อมกันเลย
รอบๆเลย ทางนี้ด้วยลูก ทางนี้ด้วย พี่พูน ทางนี้ด้วย เด็กๆถอยครับ
ผมจะเอาตรงนี้
อย่าไปขวดออก โอ้ จุดไฟแล้ว
อู้ ลูกบาที่
รอสักครู่ โอ้โห มีซูลูมาเต้นนำตัวนี้ <laughs> ไฟดับแล้ว ไฟดับแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเคลียร์ฟางที่มันไหม้ออกก่อน เนี่ย
คักไป
เดี๋ยว เดี๋ยว เอากะ อุ้ย อุ้ย เซาะอันนั้นออก
เอาซี่โครงไว้ให้
นี่ นี่
ซี่โครงไว้ให้ เอาดิน เคลียร์เลย ย่านมันเคลื่อน ปึดลัดปึดปัด
เราก็เขี่ยดินออก เขี่ยดินออก โอ้โห
ทำอย่างนั้นนะ
มันคือที่สวยงามแถวบ้านเนาะ
นี่เวลาเท่าไหร่ล่ะ
ใช้เวลาไปประมาณสัก 5 นาที
อาหารส่งโจร
ฮึบ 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 ดู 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 โอ้โหย นั่น เป็นไดบาดเนี่ย
พอดีปะ สวยงามปะ
โอ้ มีน้ำซุป มีน้ำซุปเนี่ย มีน้ำซุปออกมาด้วย โอ้ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม